เอาละครับพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมเอา Zata มาเล่นกับ Zanis นะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่าลองลุยไปเลยนะครับ Zata
ศัตรูจะปรากฏ
ตอนนี้ผมเล่น Zata ได้สองสามวันแล้วนะครับผมผมมีความรู้ ก็พอสมควรกับ Zata นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันโอเคมันใช้ได้นะครับผม บางเกมเราก็เล่นชนะเขาได้ แต่บางเกมเราก็พลาดไปนะครับผมถ้าเจอเขาตึงๆมากก็สู้ไปกับเขายากนะครับ แล้วก็ความรู้ในการเลือกไอเทมคือว่า ก็ยังไม่ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับผม <laughs> ก็ยังยังรู้นิดน้อยครับผมก็ไม่รู้เยอะหรอก โอ้โห อ่าอันแตะเกิดมาแล้ว Zanis ซานะซานี่นี่ก็โอเคนะครับผม Zanis นี่ก็เล่นดีดูจังหวะเล่นรู้แล้ว ว่าเขาเป็นเล่นดี ตอนนี้เขาน่าจะแอบอยู่ในป่าแล้วมั้งครับผม ก็ มันตัวนั้นมันชอบกระทืบเรานะครับ ชอบอยู่ในป่าชอบกระทืบเราแล้วก็ อันแตะเขาของเขาก็แรงนะถ้าของเขาเยอะอันแตะเราทีเดียวก็ เราตายได้เลยครับ แล้ว ถ้า โอ้โหสวยเลยอันแตะของเรา ตีเขาไม่ตายครับผม <laughs> โอ้โห ตอนนี้เขากลับบ้านแล้วนิดเดียวเองตายครับผม แต่ผมอันแตะไปถอยถอยถอยผมเกลือด้วยนะผมผมกลัวจะมันตายนะครับผมเพราะว่าเลือดเรายังน้อยอ่ะ ตอนนี้ก็แรงเหมือนกันนะแรงเหมือนกันแล้ว เราก็ ระวัดระวังไปหน่อยครับผม ไม่กล้าจะสู้ผสมกับใครเขาละกับเขาเท่าไหร่หรอกครับผมเพราะว่า เขาก็แรงนะ โอ้โหสวยเลยเพื่อน ก็เราเล่น Zata เราอยากให้ อยากอยากให้เราเล่นอันแตะตอนเวลาเราอันแตะแล้วก็ทีเดียวให้ตายเลยนะครับผมอยากแบบนั้นนะครับผมแต่ตอนนี้ผมทำไม่ได้ ทำแบบนั้นไม่ได้เลยครับ โอ้โห ตอนนี้เขาได้ได้ดาบแกระมาแล้วนะ แล้วก็ยัง เก็บของอยู่แต่ผมไม่เอาซัดผมไม่เอานี้มาครับผมผมไม่เอารองเท้ามาครับผม โอ้โห โอเคใช้ได้ นั่นไงอันเตะของเขาแรงมาก โอ้โหสุดยอด เขาลุยมากระทืบเราอยู่ในป้อมเลยนะครับผม
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้ว ไม่ได้เราต้องถอยก่อน เขาแรงมากแรงกว่าเราเยอะเลยครับผม ของเขามีประมาณนี้โอ้โหมีเกราะเวทด้วยเถอะ ดังนั้นเราต้องเอาเจาะเกราะมาครับผม ว่าเขามีเกราะแล้ว ที่สำคัญคือเราเอาเกราะเวทมา เฮ้ยไม่ใช่เอาเจาะเกราะมา โอ้โหสวยเลย เราตายสองสู้เขาไม่ได้ครับผม เราต้องรอให้มีเจาะเกราะมาก่อนนะครับ เขาไม่เอารองเท้ามาแล้วเพราะว่าเราประหยัดตังค์ครับผม เอาตังค์มาซื้อเจาะเกราะมาครับผม อ่าเราเอา นี่มาได้แล้ว เราน่าจะเอารองเท้าครับผม รองเท้าเจาะเกราะโอเค ตอนนี้ได้มาแล้วครับผมเจาะเกราะแล้วก็ของเขาก็แรงประมาณนี้นะ พยายามให้อยู่ห่างๆกับมันนะครับผม โอ้โห เขาแรงฟ้าอีก คือว่าเราแบบว่าบินไม่ค่อยดีครับผม น่าจะเขาเป็นคนตึงแล้วนะ เขาเล่นแบบใจเย็นมากครับผม อ่าตายแล้วครับผม โอเคตายแล้ว โอ้โห ก่อนจะเข้าตายคืออย่างนี้ผมผมอยากให้เราอะ Zata อันเตะทีเดียวให้ตายเลยผมเพราะว่าถ้าอันเตะทีเดียวไม่ตายก็จบแล้วเขาอันเตะมาเราก็ไม่รอดนะครับผม เพราะว่าเราก็ไม่มี skill อะไรที่ ป้องกันตัวได้แล้วก็ เราก็วิ่งวิ่งไม่รอดนะครับผม อันเตะจบแล้วก็สวยแล้ว ก็วิ่งไม่รอด โอ้ ก็อย่างนี้นะครับผม ถ้าไม่ตายก็ให้เกือบตายไปนะครับผมเพราะว่าเรา เราตี เราตีเพิ่มอีกนิดก็ตายไปแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าเราแรงมากครับผม คือ โอ้ สวยเลย จบแล้วอย่างนี้ ตีแล้วก็เลยไม่ตีความครับผม เขาแบบเล่นให้โอกาสเรามากเลยอะครับผม อย่างนั้นเขาเราก็ให้โอกาสเขานะครับผมก็น่าจะ เจ็ดแปดตัวแล้วมั้งเขาให้จบเกมนะครับผมเพราะว่าเขาเล่นใจดีให้เราเราก็โอเค เราก็ใจดีให้เขานะครับ บินได้แค่นี้ครับผมบินบินไม่ได้เยอะ เขารู้ว่าเราหมดอันแตะเขาก็ลุยมาหาเราเลยครับผม อ่าเขาประมาณนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ โอ้อย่า โอ้ เรากำลังจะคืบซื้อ <laughs> เรากำลังจะซื้อของอยู่แล้วเขามาเลยเรานึกว่าเขากลับไปแล้วอ่ะโอ้ย ไม่ทันไม่ได้เต็มตัวเมื่อกี้เนี่ยพลาดไปแล้ว อ่าไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าเขาไม่ตีป้อมครับผมเขาเออเขาเล่นใจเย็นมากโอเค แล้วก็ไม่ต้องตีป้อมเขาหรอกถ้าเราได้เปรียบเขา โอ้เขาตีป้อมไปแล้วอย่างนี้เราแพ้แล้วครับผม โอ้โห ก็เรากำลังเริ่มได้ของมาแล้วนะครับผมเรากำลังได้ของมา แล้วอ่ะ เขาก็จบปอมเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง เมื่อกี้นี่เราอันเตะเขาอ่ะเราบินไปก็ สังหารเขาได้นะครับผมแต่เขาก็ฉลาดนะเขาตีปอมหลิบตีปอมเขาเลย ตอนนี้ก็โอเคแพ้แล้วอ่ะเราฆ่าได้ฆ่าเขาได้สองเองนะครับผมแล้วก็ เขาฆ่าได้ห้าเขาประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็แนนก็ได้ประมาณนี้ครับผม ถ้าเล่นต่อไปอีกน่าจะเราชนะนะครับผมก็อันเตะของเราแรงมากครับผมแล้วก็ ตอนเวลาบินเราก็มี มีความรู้ในการบินแล้วนะครับคือว่า น่าจะบิน ดีบินได้ กว่าเดิมนะครับ เอาละครับพี่น้องก็คลิปนี้มีประมาณนี้ขอจบคลิปแค่นี้แล้วนะครับผม เจอกันเจอกันคลิปหน้านะครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ